New Say Hello หก สำหรับชั้นป .หก ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และเป็น Workbook เช่นเดิม เรื่องกันเลยนะครับผมหน้าที่ 37 Smile หนึ่งนะครับ ที่เป็น Student Book นะครับนะ รายละเอียดก็คือนะครับคำสั่งแรกนะครับก็บอกว่า make a family album นะครับ make นะครับลูกๆแปลว่าทำนะครับ a family ก็คือ family album นะครับ ก็ต้องแปลมาจากคำหลังนะครับนะคำหน้าจะขยายคำหลังนะครับนะภาษาอังกฤษเนี่ยต้องแปลมาจากหลัง album ก็แปลว่าอัลบั้มนะครับ ทับศัพท์ไปเลยนะ หรือถ้าแปลเป็นไทยอัลบั้มก็แปลว่าสมุดที่ใช้เก็บผลงานหรือเก็บผลงานหรือเก็บรูปภาพภาพถ่ายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพถ่าย นอกจากนั้นก็ได้หมดนะครับ เก็บเอกสารเก็บอะไรก็เรียกว่าอัลบั้มหมดเลยนะครับนะ แต่นี้เรียกว่า Family Album ก็คืออัลบั้มที่เก็บรูปของครอบครัวนะครับ บุคคลในครอบครัว ก็เลยทำเป็นอัลบั้มขึ้นมาและเขียนหน้าปกอัลบั้มว่า My Family ซึ่งแปลว่าครอบครัวของฉัน แล้วก็นำอัลบั้มมาเปิดนะครับ แล้วก็ชี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ เปิดไปที่คุณพ่อก็จะพูดว่า this is my dad นะครับ นี่คือคุณพ่อของฉันเป็นต้น ส่วนที่นานะครับที่นาพูดว่า this is my family album นะครับ ก็คือนี่คืออัลบั้มครอบครัวของฉันนะครับ นี่คำแปลอยู่ตรงนี้นะครับนะ This is my album uh, this is my family นะครับ album ก็คือนี่คืออัลบั้มนะครับ หรือว่าอัลบั้มนะครับ ภาษาไทยแต่ภาษาอังกฤษออกอัลบั้มนะครับ ภาษาไทยก็อัลบั้มนะครับ สมาชิกในครอบครัวของฉัน โอเคนะครับ ไปต่อเลยครับผม พอมาข้อที่สี่นะครับคำสั่งบอกว่าให้ listen นะครับ ให้ฟัง point ให้ชี้นะครับ and และ say ให้พูดนะครับนะดังนั้นเมื่อมีคลิปเสียง ก็ให้ฟังคลิปเสียงก่อนนะครับ แล้วค่อยมาชี้แล้วก็ค่อยมาพูดกันนะครับนะ
Students' Book, Unit three, Smile Activities. Exercise four. Listen, point and say.
This is me. This is my brother. This is my sister. This is my dad.
This is my mum.
ครับผมถ้านักเรียนสังเกตดูนะครับ คุณครูก็จะชี้เมาส์ไปตามคำพูดนั้นๆนะครับ ในคลิปเสียงบอกว่า this is me นะครับ นี่คือตัวฉันเองนะครับ ชี้ไปที่รูปในอัลบั้มนะครับ เปิดอัลบั้มขึ้นมาแล้วก็ชี้ลงไปว่า this is me นะครับ นี่คือฉัน อย่าไปพูดว่า this is I นะครับ ไม่ได้นะครับ I ทำหน้าที่เป็นประธานนะครับ ต้อง this is me นะครับ me ทำหน้าที่เป็นกรรม This is my brother นะครับ นี่คือพี่ชายหรือน้องชายของฉัน This is my sister นะครับ นี่คือพี่สาวหรือน้องสาวของฉัน This is my dad นะครับ นี่คือคุณพ่อของฉัน This is my mom นะครับ นี่คือคุณแม่ของฉัน หรือนักเรียนจะพูดว่า This is my father ก็ได้นะครับนะคำแปลคุณครูก็จะแปลให้ตามลำดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้าประโยคตามลำดับนะครับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ โอเคนะครับผมนี่คือประโยคสำหรับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะครับนะพยายามหัดพูดนะลูกนะแล้วก็หัดฟังเสียง ข้อที่ห้านะครับคำสั่งเขาบอกว่า talk with a, uh, talk with a friend talk นะครับแปลว่าพูดแปลว่าบอกแปลว่ากล่าวนะครับแปลว่าสนทนา with แปลว่ากับนะครับหรือแปลว่าด้วย a friend นะครับก็คือเพื่อนหนึ่งคนนะครับถ้ามี a แปลว่าหนึ่งนะครับถ้าตัด a ออกเติม s ก็เพื่อนหลายๆคนก็แปลว่าจงพูดกับเพื่อนนะครับนะหาเพื่อนมาสักคนหนึ่งแล้วก็มาพูดคุยกันโดยนะครับนักเรียนอาจจะให้คนใดคนหนึ่งพูดก่อนก็ได้นะครับว่า this is my brother นะครับนี่คือพี่ชายหรือน้องชายของฉันชี้ไปที่อัลบั้มที่ทำเอาไว้นะครับแล้วก็พูดเหมือนเดิมนะครับ this is my mom this is my sister เป็นต้นนะครับหรือสลับกันนะครับนะเพื่อนอีกคนหนึ่งอาจจะแสดงความเห็นพูดตอบมาหรือไม่พูดตอบมาก็เปลี่ยนให้เพื่อนอัลบั้มของเพื่อนมาแล้วเพื่อนก็ชี้ว่า this is my sister อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมและแล้วก็จบนะครับหน้าที่ สามสิบเจ็ดไป
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,